ครับสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพบกันนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยก็จะมา พบกับนักเรียนเนี่ยเพราะว่าวันนี้คุณครูเนี่ยไม่ได้มีการซูม แต่ว่าก็อยากจะมาพบกับนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้มาสอนนักเรียนก่อนที่จะมาเจอกับครูในวันศุกร์นะครับทีนี้เรามาดู นะ ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนักเรียน ทีนี้เรามาดูพร้อมกัน นะครับ เรื่องของการบอกเวลา นะการบอกเวลาเนี่ยสำคัญนะครับ <coughs> เพราะว่า นักเรียนเนี่ยอาจจะรู้ว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างไรแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักเวลาเราจะมีการตรงต่อเวลาถูกไหม เพราะฉะนั้นการบอกเวลา อย่างดูอันนี้ นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติเวลา 8 นาฬิกา ถ้าบอกว่า 8 นาฬิกาเฉยๆ 8 นาฬิกาเฉยๆ ก็คือเรียกง่ายๆก็คือ 8 นาฬิกากี่นาที 0 นาทีใช่ไหม0 นาทีเนี่ยเขาไม่เรียกกันหรอก0 นาทีเนี่ยมันบ้านนอกบ้านนามาก มันจะตรงกับเลข 12 พอดีเข็มยาว นะครับ เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 8 เพราะฉะนั้นเวลา 0 นาทีก็คือ 8 นาฬิกา 0 นาทีเนี่ยนะก็คือ 8 นาฬิกา นะเข็มสั้นบอกชั่วโมง เข็มยาวบอกนาที เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนักเรียนต้องจำตรงนี้ไว้ให้ดีเลยนี่ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลยนี่1 ชั่วโมงมี 60 นาที อันนี้ต้องจำให้ดีนะครับ อ้าวทีนี้เลิกเรียนเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที 30 นาทีเนี่ย เข็มสั้นเห็นไหมเข็มสั้นจะไม่ตรงเลข 4 กับเลข 5 นะ มันจะอยู่ระหว่างเห็นไหม จุดสีแดงคุณไหมมันจะอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 เข็มยาวเลข 6 6เนี่ย 16 นาฬิกา 30 นาที 16 นาฬิกาก่อน 16 นาฬิกาเนี่ยเป็นเวลาเย็นแล้วเขาเรียกว่า 4 โมงเย็น 30 นาทีเนี่ยเข็มยาวที่เลข 6เขาเรียกว่าครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นภาษาชาวบ้านจะเรียกว่า 4 โมงครึ่ง นะครับ บางประเภทมีนาฬิกาบางเรือนเป็นนาฬิกาดิจิตอลแบบนาฬิกาที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลเห็นปะ นาฬิกาดิจิตอลเห็นไหม ในโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นเวลานาฬิกาดิจิตอลเนี่ยคุณตื่นมา 6:29 น.เพื่ออัดคลิปให้กับนักเรียนเห็นไหม เป็นนาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับ บางครั้งเนี่ยนาฬิกาเนี่ยก็จะต้องบอกเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนเพราะว่า1วันมีกี่ชั่วโมง1วัน เนี่ยจะมีทั้งหมด24ชั่วโมง แต่ปรากฏว่าเข็มนาฬิกาเนี่ยมันมีเลขเพียงแค่กี่เลขเองลูก12เลขเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูมาจะอธิบายว่าทำอย่างไรถึงรู้ว่าเวลาไหนเวลากลางวันเวลากลางคืน สไลด์อันนี้จะผิดเล็กน้อยนะครับ ผิดในเรื่องของหลักวิชาการเล็กน้อยที่เราอาจจะงงว่าคุณครูอันนี้ก็6อันนี้ก็6อันนี้ก็18อันนี้ก็18แล้วคุณหนูจะเลือกดูอันไหนดูเวลากลางวันจะเริ่มจากเวลาแรกอันนี้ถูกคือ6นาฬิกา ถึงอันนี้ต้องเพิ่มหน่อยนะครับ ถึงก่อน18นาฬิกา เวลากลางคืนก็เริ่มจาก18นาฬิกาจนถึง ก่อน6นาฬิกา ก่อน18นาฬิกาก็คือ17นาฬิกา59นาทีอันนี้คือเวลากลางวันเวลา นาทีสุดท้ายเวลากลางคืนนาทีสุดท้ายก็คือ5นาฬิกา59นาทีนั่นเอง นะครับก็คือ นาทีสุดท้ายของกลางวัน และนาทีสุดท้ายของกลางคืนนะครับ งั้นนาฬิกาก็สามารถที่จะบอกเวลาเป็นสองเวลากลางวัน1เวลากลางคืนนี้1เวลานะครับอย่างเช่นเข็มยาวชี้เลขเข็มสั้นนะครับดูเข็มสั้นเข็มสั้นชี้เลข1นะครับ1นาฬิกา กับ13นาฬิกาเพราะมันหมด12แล้วมันต้องเริ่มมา13 14ใช่ไหมเพราะฉะนั้น1นาฬิกาเนี่ยภาษาชาวบ้านเรียกว่าตีหนึ่ง นะครับตีหนึ่ง ส่วน13นาฬิกาเนี่ยเขาเรียกว่าบ่าย โมง นะครับส่วน2นาฬิกาเนี่ยภาษาชาวบ้านเรียกว่าตีสอง และ14นาฬิกาเนี่ยเขาเรียกว่าบ่ายสอง อ่ะมาดูพร้อมกันต่อไป อันนี้แหละที่คุณครูอยากจะนำเสนอให้พวกเราตั้งใจที่จะดูตั้งใจที่จะทำความเข้าใจสามารถทำความเข้าใจได้เลยเพราะว่า อันนี้แหละที่จะสามารถ รู้คุณครูขอขีดช่องสำคัญจะอยู่ตรงนี้ ช่องสำคัญจะอยู่ตรงนี้เพราะจะเริ่มต้นเวลากลางวันเวลาแรกก็คือ6นาฬิกาถูกไหม6นาฬิกาเริ่มกลางวัน7นาฬิกา8นาฬิกาก็กลางวันตรงจะตรงเลขนะ6นาฬิกาเห็นไหม7นาฬิกา8นาฬิกา9นาฬิกา10นาฬิกา 11 นาฬิกาและ 12 นาฬิกานี่คือเที่ยงเที่ยงเที่ยงวัน พอ 13 นาฬิกาคือบ่ายโมงเห็นไหม 13 นาฬิกาเพราะมันหมดเลข 12 แล้ว มันจะต้องเพิ่มไปเลข1เนี่ยมันจะต้องขึ้นตัวเลขใหม่ก็คือเลข 13 ถูกไหมมันคือ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาพอ 18 นาฬิกาปุ๊บมันจะสามารถกลายร่างเป็นเวลากลางอะไรลูกกลางคืน 18 นาฬิกาหรือเรียกว่า 6 โมงเย็น 19 นาฬิกาเรียกว่า 1 ทุ่ม 20 นาฬิกาเรียกว่า 2 ทุ่ม 21 นาฬิกาเรียกว่า 3 ทุ่ม 22 นาฬิกาเรียกว่า 4 ทุ่มละครจบ 23 นาฬิกาเรียกว่า 5 ทุ่มและ 24 นาฬิกาเรียกว่า 6 ทุ่มก็ได้ เที่ยงคืนก็ได้นะครับเที่ยงคืนก็ได้ 6 ทุ่มก็ได้ทีนี้พอหมด 24 นาฬิกาแล้ว 0 นาฬิกาแล้วเนี่ยบางที่เขาเขียนบางที่เนี่ยเขาจะเขียน 24 นาฬิกาเป็นเวลา 00 เหมือนกันนะครับ 0 นาฬิกานะก็จะเขียนได้เป็น 0 นาฬิกาเหมือนกันนะก็จะเริ่มเป็นตีหนึ่ง 1 นาฬิกาตีสอง 2 นาฬิกาตีสาม 3 นาฬิกาตีสี่ 4 นาฬิกาตีห้า 5 นาฬิกาพอ 6 โมงเช้าก็จะเป็นเวลาชั่วโมงที่1ของวันของช่วงเวลากลางอะไรแล้วกลางวันแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสไลด์นี้ใครแคปหน้าจอได้แคปไปเลยนะบอกไว้เลยนะสไลด์นี้สำคัญมากนะครับถ้าอยู่ที่โรงเรียนคุณจะให้วาดรูปแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนะแคปยังใครแคปใครยังไม่แคปแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปไปเลยนะสไลด์เนี้ยมาดูอันนี้คือภาษาพูดนะครับภาษาพูดเคยได้ยินไหมลูกตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 10 โมงเช้านะครับหรืออันเนี้ยนักเรียนบางที่เคยได้ยินไหม 7 โมงเช้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าโมงเช้า 8 โมงเช้านี่เขาเรียกว่า 2 โมงเช้าเคยได้ยินปะ9 โมงเนี่ยเขาจะเรียกว่า 3 โมงเช้าอันนี้ก็ 4 โมงเช้าเนี่ย 5 โมงเช้าหรือพระจะตีกลองเพลนะอันนี้ก็จะเที่ยงนะครับก็จะเป็นบ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่อันนี้บ่าย 4 โมงเย็นแล้ว 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มในเที่ยงคืนนี่เห็นไหม อ่ะ มาดู ไอ้ก็เป็นภาษาพูดนะครับ สองทุ่มครึ่งหรือ 2 โมงครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะทีนี้เวลาเรามาดูเขาบอกว่าเข็มมีช่องเล็กช่องเล็กๆดูนะ ต้องทำความเข้าใจนะช่องเล็กๆหนึ่งช่องเนี่ยช่องเล็กเนี่ยสีเหลืองเห็นปะ ช่องเล็กหนึ่งช่องเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ1 นาทีลูก นะสองช่องก็2 นาทีสามช่องก็3 นาทีสี่ช่องก็4 นาทีห้าช่องก็5 นาทีแต่พอ5ช่องเนี่ยเขาจะมีเลข1กำกับ เลข2กำกับทีละ5ช่องเลข3กำกับเลข4กำกับเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลข10เลข11และเลข12 5ช่องเล็กจะรวมเป็น1ช่องใหญ่นะครับ5ช่องเล็กจะรวมเป็น1ช่องใหญ่5ช่องเล็ก1ช่องเล็กคือ1นาทีนะครับ1ช่องใหญ่คือ5ช่องเล็กก็คือ5นาทีหรือท่องสุดคูณไม่5จำไว้ นะท่องสุดคูณไม่5จำไว้ นะอันนี้ก็คือเวลาดูนะครับเวลากลางวันนะดูเข็มสั้นสังเกตเข็มสั้นไหมเข็มสั้นจะไม่อยู่ตรงเลข10กับ11จะอยู่ระหว่างนะครับ อ่ะเรามาดูทบทวนสิ ทบทวนสิ ทบทวนสิกลางวันเห็นดวงนี่ไหมอันนี้กลางวันนะเป็นรูปกลางวันนะกลางวันจะเริ่มตั้งแต่6 นาฬิกา จนถึง ก่อนอะไร ก่อน18 นาฬิกาจำไว้นะ เพราะฉะนั้นดูเข็มสั้นคือบอกนาฬิกาเข็มยาวบอกนาที อยู่ระหว่าง8กับ9ก็น่าจะเป็น8กี่นาทีเนี่ย2หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้เป็น5นาที10นาทีแต่ยังไม่ถึง15ใช่ไหมน่าจะเป็น10เท่าไหร่ลูก11 12 13 14 15ยังไม่ถึง11 12 13 13นาที เห็นปะง่ายไหม อ่ะเรามาดู ต่อมา กลางวันเหมือนกันเวลากลางวันนะจำไว้นะว่าเราเริ่มตั้งแต่6 นาฬิกาจนถึงก่อน18 นาฬิกาเพราะ18 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืนถูกไหมครับ ทีนี้อ้าวเวลาตรงเป๊ะๆเลย12 นาฬิกา กี่นาที6 นาทีนะ แล้วกลางคืนล่ะ ครูสอนกลางวันไปแล้วกลางโอ้เดี๋ยว ตาย แล้วกลางคืนน่ะ กลางคืนเริ่มตั้งแต่กี่นาฬิกา เริ่มตั้งแต่18 นาฬิกา จนถึง ก่อน6 นาฬิกา เพราะว่าถ้าเป็น6 นาฬิกาปุ๊บมันจะเป็นเวลากลางวันแล้วเพราะฉะนั้นกลางคืนจะต้องถึงก่อน6 นาฬิกานะครับ ทีนี้ดู9เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข8กับเลข9 ต้องใช้เลข8นะใช้เลข9ไม่ได้นะยังไม่ถึง8นาฬิกาได้ไหม ก็บอกเลยกลางคืนมันคือก่อน6เว้ย อันนี้มัน8อะ ไม่ได้ ทีนี้เลข8ตรงนี้มันคือกี่นาฬิกาล่ะ ก็นับต่อจาก12มาสิ13 14 15 16 17 18 19และ20นาฬิกา กี่นาทีครับ50เท่าไหร่56นาที อ่ะข้อ4ข้อ5ทำเองสิ ทำเองสิครับ กลางวันนะ ทบทวนให้ดูก่อนทบทวนให้ดูก่อน คุณครูก็จะทบทวนให้กับนักเรียนประจำเลย ว่าเวลากลางวันเนี่ยนะมันจะเริ่มตั้งแต่6นาฬิกานะ จนถึงเท่าไหร่ ก่อน18นาฬิกานะ คุณครู3นาฬิกามันอยู่ก่อน6นาฬิกา แสดงว่า3นาฬิกานี่ต้องเป็นเวลากลางอะไร กลางวัน ไอ้กลางคืน เพราะฉะนั้น3ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องนับมา4 5 6 7บางคนเนี่ยนับจาก3มาเลยนะเพื่อจะมา3อีกรอบก็นับไป3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 13 14 15ถึง16ยัง ถึง16ยัง นั่นเป็น15นาฬิกา กี่นาทีอ่ะ9นาทีเปล่า ไม่ใช่ เพราะมานับทีละ5นาที9 5 4 5ไปอีก2ช่องก็เป็น47นาทีนะครับ ส่วนข้อ5เอาดูสิ ถ้า11นาฬิกาเนี่ยมันตอบไม่ได้เพราะ11นาฬิกามันคือกลางวัน จึงต้องนับเพิ่มไปเป็นเวลา23นาฬิกา34นาที โอเคนะครับ สำคัญตรงที่คุณครูเขียนให้ดูเนี่ยก็คือเวลากลางวันกับกลางคืนนะครับ อ่ะตอนต่อมา ดูข้อ1สิ15นาฬิกา20นาทีเป็นนาฬิกาดิจิตอล15นาฬิกา20นาทีเป็นเวลากลางวันกลางคืน กลางวันเขียนรูปพระอาทิตย์ลงไป เขียนรูปพระอาทิตย์ลงไปเลย เป็นเวลากลางวันนะครับคือ 15:20 น.เขียนเข็มอ้าวได้แบบนี้ไหม ใครดีนะเขียนตามรูปเลยนะครับใช้เข็มสั้นเข็มสีหนึ่งเข็มยาวสีหนึ่งนะ และสังเกตดูเข็มสั้นนะครับ เข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลข3กับเลข4ไม่อยู่ตรงเป๊ะนะ ไม่อยู่ตรงเป๊ะนะแต่ถ้าใครตรงเป๊ะคุณครูก็ไม่ว่านะไม่ผิดนะครับแต่จริงๆมันไม่ตรงสังเกตดูไม่ตรงเพราะเวลาตรงเป๊ะมันคือเวลาเดียวคือเวลา 15 นาฬิกาเข็มสั้นจะอยู่เลข3ตรงเป๊ะเวลาเดียว ข้อ2ก็เวลากลางวันนะครับ 6:57 น.เกือบ 7 นาฬิกาแล้วเพราะฉะนั้นนี่เกือบ 7 นาฬิกาแล้ว 00 00 เที่ยงคืนหรือ6 ทุ่ม นะครับ ไหม เขียนพระอาทิตย์กับพระจันทร์ด้วยนะเดี๋ยวถ้าคุณครูตรวจดูนะ ในงานที่ส่งมาในไลน์แล้วไม่มีใครเขียนพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะแสดงว่าไม่ได้ดูคลิปนะ เขียนพระอาทิตย์กับพระจันทร์ด้วยให้นักเรียนบ่งบอกดูเตือนตัวเองคิดดูเสมอว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยนะมันคือเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับ ต่อไปข้อ4กลางคืนถูกไหมหลัง 18 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืน นะครับ 2 นาฬิกาก็เวลากลางคืน และสุดท้ายก็เป็นเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที เป็นฤกษ์ดีนะเลขสวยมาก 9 นาฬิกา 9 นาที นะครับ อย่างที่ครูสังเกตเห็นนะครับเข็มสั้นเนี่ย จะไม่ตรงกับ อะไรนะ ไม่ตรงกับเลขพอดีเห็นปะอุ้ย เพราะว่าเข็มสั้นทำไม เข็มสั้นตรงกับเลข จะต้อง คือเวลาเดียวก็คือเวลา 00 นาทีนะครับจำไว้ เข็มยาวนะครับ เข็มยาวช่องละ5นาที นะอย่างเช่น28นาทีนักเรียนก็ต้องไป5 10 5นาที10นาที15นาที20นาที25นาที แล้วก็นับไปช่องเล็ก26 26 27 28แบบนี้ นะครับอันนี้คือนาทีนะ34นาทีนับก็ทีนับทีละ5นาที5นาที10นาที15นาที20นาที25นาที30นาทีพอถึง7มา35ก็นับทีละ1 31 32 33 34แบบนี้ นะครับ ไม่ยากนะครับ นะงั้นทบทวน1ชั่วโมงมี60นาที1วันมี24ชั่วโมงไม่มีทาง เข็มนาฬิกาไม่มีทางมีถึงเลข24แน่นอนมันจะต้องถึงแค่เลข12และก็นับต่อไป13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24แล้วค่อยๆมาเริ่มเลขหนึ่งใหม่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือความยากของเรื่องเวลาถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับนักเรียนต้องเรียนรู้ให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ครูจะค้างหน้านี้ไว้สักครู่นะครับเพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจไว้สักครู่หนึ่งนะครับ สามารถย้อนดูได้นะครับ